โอ้โหมีทั้งทีเล็กไทรเซราทอปส์ทันไดโนเสาร์คอยาวด้วย
เฮ้ย ใช่
อุ้ยอุ้ยนั่นเองไซเรนเฮด
ใช่
ทันจัดการเลยนั่นแหละยิงเลยยิงเลย โอ้ทันทันยิงใหญ่เลยค่ะทางทันยิงใหญ่ยิงใหญ่ทันนั่นตุ๊กตาโกโกวากับผู้คุมมาจัดการเลยยิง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  เฮ้ยทันทันไซเรนเฮดใช้รถเครนจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไดโนเสาร์ไม่รู้ตัวด้วยอะอุ้ยย่องมาแบบเงียบๆเลยอะอุ้ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมาใกล้เราแล้วมาใกล้เราแล้วเฮ้ยไซเรนเฮดหัวรถถังร้ายกาจมากเลยอะตำรวจขับเร็วขึ้นแล้ว
เร็ว
จัดการเลยสไปเดอร์แมนโอ้โหสุดยอดโอ้โหอีกทีอีกทีโอ้โหคุณฮะจัดการมันเลยมันไปแล้วคุณฮะ
แม่ได้ยินเสียงไซเรนเฮดอ่ะ
ฮะเสียงไซเรนเฮดเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แม่ไดโนเสาร์แตกตื่นใหญ่เลย
อุ้ยมันต้องเห็นอะไรแน่ๆเลยอุ้ยทำไมมันแตกตื่นอย่างนั้นล่ะ
ใช่ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดูมันดีเลิกลากกันใหญ่เลยอะ
ใช่
มันต้องเจออะไรที่มันกลัวแน่เลยอะ
ใช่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 
โอ้นู่นทันทีเล็กตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่
เฮ้ยโอ้อย่าบอกนะว่ามันวิ่งหนีไซเรนเฮดอีกอะ เฮ้ยหรือมันเห็นอะไรอะ
เฮ้ยแม่ตุ๊กแกยักษ์
ฮะตุ๊กแกยักษ์ก็มาเหรอเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ย เฮ้ยนั่นไงทันตุ๊กแกยักษ์เฮ้ยตุ๊กแกยักษ์มา เฮ้ยไซเรนเฮดมันกินตุ๊กแกยักษ์ไปแล้วเฮ้ย
แม่ดูสิไดโนเสาร์อีกแล้ว
อุ้ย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 ไดโนเสาร์ โอ้โหมีทั้งทีเล็กไทรเซราทอปส์ทันไดโนเสาร์คอยาวด้วย
เฮ้ย ใช่
อุ้ย อุ้ยนั่นเองไซเรนเฮด
ใช่
นี่เองที่ไดโนเสาร์วิ่งหนีกันเฮ้ยอย่าบอกนะมันวิ่งไล่กินไดโนเสาร์อะ
แม่ใส่ให้มานู่นแล้ว
ไปเร็วไปเอาปืนกันเร็ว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  ทันจัดการเลยนั่นแหละยิงเลยยิงเลย ทันไซเรนเฮดมาจัดการเลยแล้วโอ้ทันทันยิงใหญ่เลยค่ะทางทันยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ทันนั่นตุ๊กตาโกโกวากับผู้คุมมาจัดการเลยยิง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  อุ้ยทันไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกมายิงเร็วเร็วโอ้ เย้สำเร็จโอเค ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยทันมีที่บังคับด้วยอ่ะเฮ้ยบังคับอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ นี่แม่
อุ้ยโอ้รถแมคโคร
ทานหมดแล้ว
โอ้แต่ผ่านหมดแล้วเหรอเฮ้ยแต่เหมือนได้ยินเสียงรถอะไรสักอย่างน่าจะเป็นเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นรถของไซเรนเฮดอะ
ใช่ ไม่โขหรือเปล่า
ไม่นะ
อันนี้เปล่า
ไม่ใช่ แม่ว่านะมันเสียงเหมือนรถของไซเรนเฮดเลยอะอุ้ยแล้วมาใกล้ตรงนี้แล้วด้วยอะ
นู่นไงแม่
เฮ้ยไซเรนเฮดจริงๆด้วยแอบก่อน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  เฮ้ยทำไมผู้ไซเรนเฮดมันมีรถเยอะจังเลยอะมันต้องมีแผนชั่วร้ายอะไรแน่ๆเลยอะดูสิรถเพียบไปหมดเลยอะเฮ้ยมีทั้งรถดำเฮ้ยอย่างเท่รถดำอะเฮ้ยนี่มันรถอะไรอะรถเครนนี่นาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถไถก็มีรถไถก็มีอุ้ยทันแต่ละคันน่ากลัวทั้งนั้นเลยอะ
แม่ไปหาไดโนเสาร์แล้ว
เฮ้ยมันไปหาไดโนเสาร์จริงๆด้วย เฮ้ย
มีเซนเฮดถูกทางด้วยแม่
ฮะไซเรนเฮดหัวรถถังอุ้ยสุดยอดไปเลยอะร้ายกาจมากอุ้ยเหมือนมองหาอะไรสักอย่างเลยอะไซเรนเฮดอะ
ใช่แม่
อุ้ยอย่าบอกนะว่าจะมาขโมยจับไดโนเสาร์อีกแล้วว่ะ
ใช่แม่ แม่ดูนู่น
เฮ้ยมันจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วว่ะทันอุ้ยอุ้ยทันจะบังคับมันเหรอบังคับไม่ได้มันคนละอันกันอันนั้นมันของจริงอันนี้มันรถบังคับเฮ้ย เฮ้ยทันทันไซเรนเฮดใช้รถเครนจับลูกไดโนเสาร์ไปแล้วว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ยร้ายกาจมากเลยอะใช้รถเครนเลยนะเนี่ย
ใช่แม่
อุ้ยอุ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไง
อุ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไม่รู้ตัวด้วยอะอุ้ยย่องมาแบบเงียบๆเลยอะอุ้ยไซเรนเฮดร้ายกาจมากอุ้ยทีเล็กทีเล็กรู้ตัวแล้วรู้ตัวไหมรู้ตัวไหมทีเล็ก
จริงๆแม่ แม่กำลังสังเกตการอยู่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแม่
โอ้ยนั่นมันมานี่แล้วรถมันมานี่แล้วรถไซเรนเฮดที่ขโมยไดโนเสาร์อุ้ยอุ้ยมันเอาเครนยกไดโนเสาร์มาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสิลูกไดโนเสาร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้องใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยไซเรนเฮดหัวรถถังคุมมาเฮ้ยรถตำรวจ
อุ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจตามมา
ตำรวจสู้สู้ตำรวจสู้สู้ตำรวจสู้สู้
อุ้ย ตำรวจ 3 คันเลยอะ ตามไม่ทันนะตำรวจอุ้ยจะตามทันไหมเนี่ย
สู้สู้นะ
อุ้ยมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมาใกล้เราแล้วมาใกล้เราแล้วเฮ้ยไซเรนเฮดหัวรถถังร้ายกาจมากเลยอะตำรวจขับเร็วขึ้นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ตำรวจเร็ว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 
ทำไมใส่เกียร์ร้อยเลยแต่ตำรวจ
เฮ้ยเร็วเร็วคุณตำรวจเร็วเร็วตามไม่ทันตามไม่ทัน
แม่จะนู่น
เฮ้ย นายเอ้ยนั่นสไปเดอร์แมนมาช่วยเรานี่นะเย้ เฮ้ยจัดการเลยสไปเดอร์แมนโอ้โหสุดยอดโอ้โหอีกทีอีกทีโอ้ยทีเดียวโอ้โหสุดยอดไปเลย
เย้สำเร็จ
เฮ้ยท่านสไปเดอร์แมนเก่งมากเลยอะเตะโอ้โหลอยไปเลยอะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วมันมานู่นอีกอุ้ยรถเครนที่จับลูกไดโนเสาร์อุ้ยทำไงดีทำไงดี เฮ้ยดูสิสไปเดอร์แมนปราบแค่ไซเรนเฮดแต่ลืมไปว่ายังไม่ได้ช่วยลูกไดโนเสาร์ว่ะอุ้ยแย่แล้วว่ะ
เย้คุณฮักมานู่น
เฮ้ยคุณฮักมาช่วยเราเหรอว้าวสุดยอดไปเลย เฮ้ยคุณฮักจัดการมันเลยมันไปแล้วคุณฮักแล้วมันจะหนีแล้วเย้ สุดยอดเลยอะคุณฮักอุ้ยลอยไปแล้ว
เย้สุดยอดมากเลย
คุณฮักเก่งมากเลยอะบ๊ายบายนะคุณฮัก
บ๊ายบาย
เฮ้ยดูสิไดโนเสาร์แม่ลูกขอบคุณคุณฮักใหญ่เลยขอบคุณนะคุณฮักโอเค
เค
ฝากทุกคนกด
ติดตาม
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ยบ๊ายบายไดโนเสาร์
บ๊ายบาย
อุ้ยทันใส่เสื้อไดโนเสาร์ด้วยนะเฮ้ยไทรเซราทอปส์หรือเปล่านั่นน่ะเฮ้ยอย่างเท่อะ โอเค บ๊ายบายนะไดโนเสาร์แล้วเจอกันใหม่นะ